ตอนนี้เลิกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันใดขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะบ่ว่าจะเป็นระบบดนตรีหรือว่าต่างๆนะคะ อาจจะมีขัดของทางเทคนิคบ้างนะคะ คงสิให้อภัยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ วันที่ 25เจอกัน ในฤดูกาลเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องก็ค่อยติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับแม่ติ๋มครับ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะลูกต้น
วันนี้แม่ติ๋มก็มานะครับ
บักลากำมันคือกันนะคะ FC USA จากน้องฟ้าพี่สาวสวีเดนโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลิศเลิศมาก ดีใจน้ำ แล้วใครอีกนี่เดี๋ยว พี่ธนิตาสวีเดนด้วยโอ้ยหมาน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 สุดยอดสุดยอด นี่ตัวปูมันหมาน
ยังไม่ถ่ายรูปเลย สิพร้อมเนี่ย เดี๋ยว
น้องจินกับหมานคือกัน
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน
อันนี้ก็คือบรรยากาศในการเลิกแล้วนะคะ น้องมากับมาคือกัน
นี่คือวันที่25นี้
ในบ้าน
วงพี่น้องนะครับกำลังใจ
นะครับขอบคุณพวงมาลัยสวยๆนะครับขอให้ได้กลับขึ้นไปหลายๆเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่านะครับให้มากวันนี้
พวงมาลัยน้องมา
ให้ได้กลับขึ้นไปหลายๆให้หอบเอาหอบเอาเด้อนะครับขอบคุณไปอยังสูงกันแล้วกันนะครับขอให้รวยรวยสุขสุขคนขอบคุณบ้านพักมาร์คจินกันด้วยนะครับขอบคุณหลายๆที่ให้ ไป
ความแพงเด้อพี่สาว
บรรยากาศ
เรียนแล้วเรียบร้อยเปล่าไม่เปล่า
ลำบากเลยลำบากหมองแกะเด้อ
ให้แม่สลาแม่จะไปแก้วดอก
โอ้ยเป็นยังจานลำบากกับอดเอา
เย้
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
คนครับ รางวัลน้ำใจ จากพี่ พี่ตานะครับผม สวีเดนด้วยนะครับ แล้วก็ FCUSA นะครับผมน้อง
ครับผม
ขยับเลย
บ่ออกพี่น้องดีใจ
ตื่นตัน
ตื่นตัน ขอบคุณสุดกำลังแรงใจปลื้มใจดีใจบักคักพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ้าวยุติการไลฟ์สดไว้
เลิกประชุมแล้วนะคะพี่น้องตอนนี้ หนาวมากเลย หนาวป่ะลูก เอาไปใส่เสื้อกันหนาวจ้า
หนาว บ่ได้เอามาครับ
อ๋อ
ถ้า จะฟังประชุมแบบนี้ เพราะว่าถือกล่าวในที่ประชุมเยอะ
น่ารักน่ารัก วันนี้ไม่ได้น่าเกลียด
พี่ไพกับปัดโอเชิญนี้แป๊บนึงพี่ไพ
เป็นยังอีกยูทูบเบอร์สาว
แม่เราไว้ไว้แม่แม่ติ๋มไว้แห้งพี่น้องคันแม่นลงหานหรือว่าอีหยังนี่แม่สิถือกล้องขึ้นมา
เชิญ
ให้ทายแน่
ดิคือจังเขาเปิดวิดีโอไว้เลยเด้
ให้ทายน้ำแน่
แม่กดวิดีโอค้างไว้บ่
ไปลงคลิปกันนะอุ้ยตะไคร้
ทายแน่
ลงคลิป
ฮะ นาที่สู้เหรอ
เอาไว้เบิดพอดีไม่จะสามสองสามใบพอได้ไปเช็ดอันนี้เนี่ยเว้ย
มันอยู่ห้องพุ่นแล้ว นั่นๆน่ะอยู่หัวโต๊ะอันซ้อละน่ะ ตอนนี้เลิกแล้วนะคะ อันบ่โจเพิ่นก็ประชุมกับมีแต่ความอบอุ่นแหละนะคะพี่น้องบอกข่าวดีเป็นลำพร้อมเด้อวันที่25ที่จะถึงนี้นะคะเป็นวันที่เปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อส่วนสิเปิดอยู่ไสหั่นพี่น้องก็ค่อยติดตามข่าวเอากันแล้วกันนะคะหมานมากเลยพระเอกต้นวันนี้
เอาอีกแล้วยูทูบเบอร์อีแม่สวัสดีครับ
ได้หลายบักคัก
มื้อนี้ได้คลิปแล้ว เออเดี๋ยวถ่ายไป
สุดยอดอีหลี ห้องหันนั่งหนาวเกิดมันกันใจตายกินมันบ่ไปใส่เสื้อกันหนาว
หนาวอีหลีนั่งอยู่หั่นนั่ง
หนาวบ่
พี่น้องครับ
สุดยอดสุดยอดเอาเฮงๆปังๆ
ไล่ ไล่พี่ไล่ส่งท้ายนี่ว่าสิได้ กลับบ้านไปหาลูกชาย ก็สิได้แต่ว่าสิกลับอยู่ดอกจักมื้อหนึ่งนะครับแต่ว่าสิกลับมาซ้อมเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
วันที่ 25นี่พี่น้อง25นี่ก็
แม่น
25นี่ พี่น้องนะครับรอเบิ่งการนะครับเปิดวงของ สาวน้อยเพชรแพงเด้อพี่น้องครับ
แต่ว่าสิเปิดอยู่ไสหั่นก็ค่อยติดตามเอาก็แล้วกันเนาะ
แม่นครับเปิดอยู่ไสพี่น้องก็ติดตามมาเด้อพี่น้องนะครับ
เอาอัน มือเปิดวงก็ให้มันหมานปังๆให้ได้หลายๆ
ให้ได้จั่งซี้เด้อ
อันผู้ให้มากก็จะให้ขึ้นไปเด้ร้อยเท่าพันเท่าพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ช่อนี้เท่าไหร่นี่
นี่แม่ อะไรพูดครับ
สองบ่
โอ้ยบ่ถึงบ่ถึงหมื่นดอก
ถึงไหม สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะมัน
อาทาโดน อะไรคะ
เก็บของเขาไปไป
มัน
อันนี้ของน้องจินครับ
รถเรา
ของน้องเขาถามหาอยู่เมื่อกี้น่ะ
ของน้องจิน
กับพี่เอาเขาไปไว้ในรถไง
มันเหมือนกันกับของหนูใช่ไหม มันคล้ายกันเฉยๆแต่มันไม่
รองเท้าเธออยู่ไหน
ของหนูอยู่ในถุงหมดแล้ว หนูเก็บหมดแล้วเอาสีคือกัน
วันนี้ทำไมมันหนาวจัง
อุ้ยจ้าแม่ติ๋ม
หนาวไหมอ่ะลูก
หนาวค่ะ
ว่าจะกลับไปหาลูกชายอยู่
เดี๋ยวก็
โอเคโชคดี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 
พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้ว จ้า
จ้าลูกจ้าจ้าจ้า
เดินทางกลับแต่ถามว่าอยากมากินเนื้อย่างไหมก็อยากกินนะ แต่ว่าเราทำเวลาเราเพราะเราอยู่ไกลเราต้องรีบกลับแล้วใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นแป๊บเราก็ต้องกลับมาทำงาน
จะมาเมื่อใด
ไม่ไปไหมกลับไหม
กลับ
ไม่ต้องกลับหรอก
จ้ะ
เขาก็มาเรียกวันที่อะไร
ประมาณ15 16อ่ะ16อ่ะ เห็นบอกว่า16อยู่ 12 13 14 15เราจะได้อยู่บ้านประมาณ3 4 5 วันนี้แหละ
ไป
ไปแล้วนะคะแม่ติ๋ม
จ้าโชคดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่ติ๋มอยู่ไหมแม่ติ๋มแม่ติ๋มไหม
อยู่ค่ะไม่ติไม่กลับ
โอเคกลับเนาะ
ค่ะค่ะไม่กลับ
โอเค
ขับรถดีๆครับ
กลับดีๆโชคดีโชคดี
ก็อย่างเงี้ย
โอเคค่ะลูกเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันใหม่นะคะคุณแม่
จ้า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 โอเค
เปิดวงนะคะ เจอกันนะคะ
ทันทันทัน
ลูกทันค่ะอัน
ทัน
ลูกทัน
นี้เขาเรียกลูกทันนะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าลูกทันค่ะ
ทัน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 
ภาษากลางเรียกว่าพุทราแต่ภาษาอีสานเรียกว่าลูกทัน
พุทราเหรอ อ๋อเหรอลูก
ทัน ทันอร่อยไหมเออ เขาจะถามว่าทันอร่อยไหม
ใช่ไหม แล้วเขียบล่ะโลเท่าไหร่เขียบเนี่ย
<laughs>
โมเท่าไหร่โม
เอาเคลือบหนังหรือว่าเคลือบอะไรคะ
โมลูกเท่าไหร่
โมเท่าไหร่เขียดเท่าไหร่หรอ
เงาะโลไล
แล้วติ๋มล่ะแล้วติ๋มล่ะโลไล
เออ อ่ะ ติ๋ม
โลละ
ติ๋มฟรีเลยค่ะติ๋มฟรี
ว้าย 14มานะ
ติ๋มฟรีเลย ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ หนาวมากเลยตอนเนี้ย แบบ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 สองฝ่าแบบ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  นี่แต่คนมันมัน หมานมากเลยมีแต่คนมันมันพี่น้องอันนี้ ตอนเลิกแล้วนะคะ พี่น้อง หนาวจนเว้าบ่ออก เอ้ย สุดยอดแห่งความเหน็บหนาวเลยพี่น้อง อันนี้ก็ตอน เลิกแล้วนะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้ เอาคือยางต่อก้นกันคือแมงเม่าแท้นี่แม่ เอ้ยเป็นภาพที่น่ารักมากแม็กกี้สวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดี สวัสดีพี่ติ๋มสวัสดีพี่ติ๋มนะครับผม
ช้างพูดดีมากเลยช้างน่ารักมากเลย
น่ารักใช่ไหม
ที่สุดที่สุด
รักไหม
รักสิ
<laughs> ขอบคุณ
รักสิรักรักรัก
ก็ลงเด่นในนาก็บ่มีเรื่องนา
<laughs> อาจารย์แม็กกี้ แม็กกี้กับช้างทหาร สุดยอดมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อบ่ว่าแม่ติ๋มสิลงคลิปใดพี่น้องก็ติดตามแล้วก็ เบิ่งตลอดแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานะคะ จักสิถ่ายเอาหยังนะพี่น้องเนาะ ถ่ายเบื้องหลังจั่งซี้ล่ะให้เบิ่งแม่ติ๋มก็หนาวหลายจนปากสั่นแล้ว อันหัวหน้าเพิ่นประชุมกัน ได้แล่นมาเอาเสื้อกันหนาวพี่น้อง ขอบคุณมาลัยอันทุกพวงกันแล้วกันเด้อบ่ว่าสิเป็นลูกชายบันนี่นะคะทูคัลเลอร์ด้วยนะคะบ่ว่าสิเป็นน้องการนะคะพี่อ้วนพวันทาพิมพ์โพสต์ด้วยนะคะ แล้วก็ป้านฮักอันละน้อยน้ำพร้อม เด้อพี่น้อง แล้วก็อันซื้อหมองซื้อแจน FC ที่อันบ่เอ่ยชื่ออันก็มีนะคะ ที่โอนมาลัยมาให้นะคะ ให้ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่ากันแล้วกัน ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ตอนนี้เลิกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันใดขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะบ่ว่าจะเป็นระบบดนตรีหรือว่าต่างๆนะคะ อาจจะมีขัดของทางเทคนิคบ้างนะคะ คงสิให้อภัยเนาะพี่น้องเนาะค่ะวันที่ 25เจอกันในฤดูกาลเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องก็ค่อยติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับแม่ติ๋มครับสวัสดีช่องแม่ติ๋มด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะลูกต้น
วันนี้แม่ติ๋มก็มานะครับ
บักลากะมันคือกันนะคะ FC USA จากน้องฟ้าพี่สาวสวีเดนโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลิศเลิศมาก
ขอบคุณมาก
ดีใจนำแล้วใครอีกนี่เดี๋ยว พี่ธนิตาสวีเดนด้วยโอ้ยหมาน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 สุดยอดสุดยอดนี่ตัวปูมันหมาน
ยังไม่ถ่ายรูปเลย สิพร้อมเนี่ย เดี๋ยวล่าพี่น้องด้วยครับผมเดี๋ยวล่าพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อน
น้องจินกับหมานคือกัน อันนี้ก็คือบรรยากาศในการเลิกแล้วนะคะ
ก็ลุ้นว่าเป็นไร
น้องมากับมันคือกัน
ไม่เหลือพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับที่แน่คือวันที่ 25นี้ที่เปิดวงแล้วพี่น้อง
มา ให้มาแบ่งเป็นทางครอบครัว
นะครับเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ
แบ่งทำบุญพร้อม นะครับขอบคุณพวงมาลัยสวยๆนะครับขอให้ได้กลับคืนไปหลายๆเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่านะครับให้มามื้อนี้
อันนี้พวงมาลัยน้องมา
ให้ได้กลับคืนไปหลายๆให้หอบเอาหอบเอาเด้อนะครับขอบคุณไปอย่างสูงกันแล้วกันนะครับขอให้รวยรวยสุขสุขคนขอบคุณบ้านฮักมาร์คจินกันด้วยนะครับขอบคุณหลายๆที่ให้ ไอ้
ความหักความแพงเด้อพี่สาว
บรรยากาศ
เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเปล่าแม่เปล่า
ยิ้ม
ลำบากหม้องใดลำบากหม้องแกะเด้อ
ให้แม่สลาแม่สิไปแก้วดอก
ภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยทวี
โอ้ยเป็นหยังจ้าลำบากก็อดเอา
เจ้เจ้
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
คนครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ จากที่ กับคุณพี่ตานะครับผม สวีเดนด้วยนะครับ แล้วก็ FC USA นะครับผมน้อง
ครับผม
ขยับเลย ก็พี่สาว คุณกำลังใจที่มอบให้ต้นนะครับ
เว้าบ่ออกพี่น้องดีใจ
ตื่นตัน
ตื่นตัน
สาว
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจปลื้มใจดีใจบักคักพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ้าวยุติการไลฟ์สดไว้